รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่วงตกสะเก็ดสนับสนุนโดย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน
ทรูสเลนคอฟฟี่ร็อกเบิร์นเฟิร์ม ทีวีพูบุฟเฟ่กดดอกจัน357เฉพาะ AIS
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ 9 มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะพบกับปุ๋ยนะคะ แล้วก็พี่กิฟเป็นประจำเลยค่ะ กับรายการ
ค่ะ
9 มิลลิเมตรนะคะ ตกสะเก็ดแรกในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และบอกเลยค่ะว่าตกสะเก็ดนี้จะขอเอาใจนะคะ
ค่ะ
พวกที่รักกีฬาฟุตบอลมากๆด้วยค่ะ
พอร้านนี้ค่ะน้องปุ๋ยร้านตัดผมร้านหนึ่งนะคะมองทางไหนนะคะก็มีแต่ลูกบอลฟุตบอลนักฟุตบอลโอ้โหละลานตายหมดเลยค่ะงั้นเราไปชมกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ โอ้โห ค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้าตอนนี้โอรินีนะเจ้าอยู่ที่ตรงข้ามตลาดบริบูรณ์เจ้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้าคุณผู้ชม วันนี้โอนี้ปามาตัดผม แต่ร้านตัดผมที่นี่บัธรรมดานะเจ้าเพราะว่าเปิดประดับตกแต่งไปด้วยฟุตบอลเจ้าคุณผู้ชม โอ้โหตึงร้านนี้กับฟุตบอลนักฟุตบอลเต็มเลยเจ้า แล้วนี่อย่างเปิดประดับตกแต่งไปด้วยฟุตบอลอย่างนี้เดี๋ยวนี้โอรินีจะมาไปพอเจ้า
เก๋ที่สุดในสามโลกเลยละค่ะ กับร้านตัดผมร้านที่ที่โอรินีขอ present เพราะว่าดูยังไงยังไงก็เหมือนสมาคมฟุตบอลจังหวัดเชียงใหม่ซะอย่างนั้น ก็ร้านพี่แกเล่นประดับตกแต่งไปด้วยลูกฟุตบอลซะเต็มร้านขนาดนี้ ยังจะมีนักฟุตบอลทีมต่างๆ โอ้โห ทีมอะไรบ้างกันล่ะคะเนี่ยลายหูลายตาไปหมด จะมองไปทางไหนก็เห็นแต่ฟุตบอล โอ้ยออรินีของเราเป็นคนแพ้หนุ่มนักฟุตบอลซะด้วย อย่างนี้แล้วจะแพ้ช่างตัดผมคนนี้ด้วยไหมล่ะเจ้าคะ
ก็เป็นความคิดส่วนตัวคือเราชอบฟุตบอลตั้งแต่เด็กมาแล้วเนาะเราก็เลยก็มีความคิดค่อยๆตกแต่งมาเรื่อยจนผ่านมา10 กว่าปีก็เนี่ยเต็มหมดแล้ว
ครับมันแปลกดีครับมันมีให้เราได้หูจักไอ้อันนักฟุตบอลตัวนะที่เราหมเคยหูจักไอ้ครับ
โอ้ถูกใจคอบอลกันบ้างไหมคะ ถ้าถูกใจนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถแวะไปเปลี่ยนทรงผมไปตัดผมไปแก้ทรงผมได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนตกสะเก็ดช็อตต่อไปนะคะ ขอเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างค่ะ จะไปดูนะคะ ของเก่าแก่ค่ะ กับสถานที่นี้เลยค่ะแหล่งขุดพบนะคะซากโบราณของไดโนเสาร์ค่ะ
ค่ะ
แต่จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะตกสแกนมือนี้นิ้งอยู่ที่แหล่งขุดค้นไดโนเสาร์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เห็นเขาบอกว่าขุดค้นพบซากไดโนเสาร์นี่นะคะที่สมบูรณ์ที่สุด ซึ่งสิเป็นจังใดเดี๋ยวจังใดตามนิ้งเข้าไปเบิ่งข้างในพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามนิ้งมา
ว้าว ที่นี่เขามีแหล่งค้นพบซากไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศที่คนเมืองน้ำดำเขาภูมิใจนำเสนอเชียวละเจ้าค่ะก็ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งขุดค้นพบซากฟอสซิลโครงสร้างไดโนเสาร์ที่สมบูรณ์มากที่สุดในประเทศไทยเลยละเจ้าค่ะ
ก็ทำการสำรวจในพื้นที่ตรงนี้ครับในระยะเวลา 1 ปี ก็เจอกระดูกประมาณ 700 กว่าชิ้นเป็นไดโนเสาร์ทั้งหมด 7 ตัวนะครับของทั้งหมดประมาณ 4 ชนิดณพื้นที่ตรงนี้นะครับเราเห็นเกือบทั้งตัวขาดเพียงแค่ส่วนกะโหลกเท่านั้นเองนะครับ
สมแล้วที่ถือเป็นเมืองแห่งแหล่งค้นพบกระดูกไดโนเสาร์ที่ใหญ่ยักษ์อย่างนี้ไม่ปรบมือให้จะไหวหรือคะเนี่ย
ถ้าสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทยก็น่าจะเป็นไปได้ค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันก็มีเยอะแล้วก็มีหลายประเภท แล้วก็มีหลายชนิดอยู่เหมือนกันทำให้กระจ่างได้หลาย ๆ อย่างค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ประเทศไทยมีสิ่งเก่าแก่แบบนี้ค่ะ มีสัตว์โลกล้านปีอย่างเงี้ยค่ะ
แหมน้องปุ๋ยคะเมืองไทยเราเนี่ยก็มีดีเหมือนกันนะคะไดโนเสาร์เนี่ยก็มีกับเขาด้วยค่ะ
ค่ะ
Amazing Thailand จริงๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะตรงสเก็ตช็อตต่อไปค่ะปุ๋ยจะพาไปดูนะคะ รถเต่าขายของเก่าค่ะแหมแต่ว่ามันจะเก่าขนาดไหนต้องไปดูกันเองค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะตอกสกัดวันนี้นะคะ แม่มุมอยู่ ถนนคนเดินสถานีรถไฟอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะและที่เห็นข้างล่างนี้นะคะ เป็นรถโฟล์คค่ะ และก็จะมีรถทีบนะคะ อยู่บนรถโฟล์คค่ะ และที่แปลกว่านั้นเลยนะคะ ยังมีรถอีกคันหนึ่งที่แปลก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 อย่างแรกเลยค่ะ อยากรู้ว่าแปลกยังไงนะคะ ตามไปเลยเลยค่ะ
รถเต่านอกจากจะเล็กกระทัดรัดแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าจะมีรถเต่าที่สามารถเปิดกระโปรงรถขายของได้ด้วยไอเดียเฉียบแหลมแหลมจริงๆเจ้าค่ะ
แปลกตรงที่มาเปิดตายค่ายกองเก่า
ค่ะ แล้วเปิดถ่ายนี่คือเปิดพันผือค่ะกับรถพีนี่
อ๋อของปีเปิดรั่ว
เปิดหัว
ไม่เหมือนเบือน
ค่ะ
แปลกกับที่แปลกคือหนึ่ง เครื่องไม่มีหนึ่งละข้างหน้านะ
ค่ะ
<laughs> โอกาสเดียวกันนั้นก็ทำให้เป็นประโยชน์
นอกจากนี้ยังสามารถเก็บของไว้หน้ารถโดยที่ไม่ต้องเอาออกด้วยนะเจ้าค่ะงงจริงๆแล้วเครื่องในของรถคันนี้มันไปอยู่ไหนกันหมดละคะเนี่ย
ค่ะท่านผู้ชมใครนะคะ อยากจะมานางรถโฟล์สวาเกนทีขายของเก่าพนีนะคะ ก็มาได้ค่ะที่ถนนคนเดินนะคะ สถานีรถไฟตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
คุณพี่ค่ะว่างๆนะคะก็แวะมาบ้านของหนูหน่อยละกันนะคะเพราะที่บ้านเนี่ยมีของเก่าเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนช่วงหน้าช่วงของเด็ดเรื่องดังนะคะ เราจะมีประเด็นร้อนอะไรให้คุณผู้ชมติดตามอีกนั้นอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ